พี่น้องเชิญเข้ามาด้านในนะคะ เรามาร่วมอธิษฐานด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ ในเช้าวันใหม่วันนี้ ฮาเลลูยา พี่น้องเรามาสายมาก ฮาเลลูยา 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 โอ้ชาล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 าบาระเยชลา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 บาระเยชลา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 บาระเยลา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 บาระเยช ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาชลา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 บาระเยชลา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 บาระเยลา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 บาระเยช ฮาเลลูยา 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 เชราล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 าบาระเยสลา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 บาระเยสลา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 บาระเยส ฮาเลลูยา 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 ฮาเลลูยาเยลาลาลาเยลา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 บาระเยสลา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 บาระเยส ฮาเลลูยา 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 พี่น้องให้เรายกเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันใหม่วันนี้ ฮาเลลูยา สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดพระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายได้เข้ามาอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มาอยู่ร่วมกัน มาร่วมสามัคคีธรรมกับพระเจ้า พระองค์ทรงรักข้าพระองค์อย่างเหลือล้น ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะหยุด พักสงบในวันนี้พระองค์พระเจ้าข้าให้เราได้พักกายพักใจ พักจากงานต่างๆ พระองค์พระเจ้าข้าวันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่สูงสุด เป็นวันแห่งพระพร พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นองค์พระผู้ไถ่องค์พระผู้ช่วยของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์พระเจ้าข้าถ้าพระองค์ไม่รักไม่เรียกข้าพระองค์ก็ไม่รู้จักพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เป็นดังประชากรของพระองค์ พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะรักพระองค์เหมือนดังพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้จิตใจของข้าพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า พระองค์พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งหลายซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้แต่องค์เดียว ยอมตายบนไม้กางเขนก็เพื่อให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่ต้องไปรับโทษทัณฑ์สถานหนัก พระองค์พระเจ้าข้าพระองค์ทรงรับไปหมดแล้ว บาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาเจ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใดในชีวิตประจำวันที่เราทั้งหลายยังมีใจดื้อดึง ใจแข็งกระด้างพระองค์พระเจ้าข้าในเช้าวันใหม่วันนี้ เราเข้ามาสารภาพบาปกับพระเจ้าขอให้จิตใจของข้าพระองค์เป็นจิตใจเนื้อจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตนพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์มีจิตใจที่งอกงามด้วยความชอบธรรมความบริสุทธิ์ของพระองค์ให้เต็มล้นภายในจิตใจจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูในเช้าวันใหม่วันนี้ขอการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราทั้งหลายพระองค์พระเจ้าขอให้พระองค์เป็นองค์ประธานอยู่ท่ามกลางนักคริสตจักรแห่งนี้พระองค์พระเจ้าข้าเราทั้งหลายยกย่องสรรเสริญบูชาพระนามของพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เราสารภาพบาปของเราเนาะพี่น้อง ฮาเลลูยาก่อนที่ข้าพระองค์จะมา พระองค์พระเจ้าข้า เราได้มีท่าทีที่ไม่ถูกต้องหรือเกิดความ อารมณ์เสียอารมณ์รู้สึกไม่ดีสิ่งต่างๆเหล่านั้น ที่ข้าพระองค์ยังไม่ได้ยำเกรงพระองค์พอพระองค์พระเจ้าเช้าวันใหม่วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดยกโทษบาปผิดที่ข้าพระองค์ได้ล่วงละเมิดทำลงไป โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเพราะความบาปนั้นมีอยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าชำระข้าพระองค์ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ด้วยในเช้าวันใหม่วันนี้เพื่อข้าพระองค์จะได้พบพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซู อาเมนฮาเลลูยา พี่น้องเราตื่นเต้นยินดีใช่ไหมใกล้งานเทศกาล วันคริสต์มาสเรา มีความรู้สึกยินดีปลาบปลื้ม รอ ที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ให้เราอธิษฐานในงานวันเฉลิมฉลองคริสต์มาสที่จะถึงนี้ด้วย ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เราทั้งหลายมีความสุขความยินดีเต็มเปี่ยมในจิตใจที่เราจะ จัดงานเฉลิมฉลองร่วมงานวันคริสต์มาสขอพระเจ้าอวยพระพรให้คนมากหลายมาพบพระคุณความรักความรอด ผ่าน การจัดงานในครั้งนี้ด้วยให้ทุกคนประทับใจกับงานที่พระองค์เสด็จกลับมา พระองค์พระเจ้าที่เรารอคอยวันนี้วันเฉลิมฉลองคริสต์มาสขอให้ทุกคนได้ยินข่าวดีข่าวประเสริฐของพระองค์พระองค์พระเจ้าข้าขอให้ทุกคนที่จะเปิดใจต้อนรับพระองค์แบบง่ายๆเพื่อเขาจะไม่พลาดทางแห่งความรอดพระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเคลื่อนใจเปิดหูเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณที่เขาจะมองเห็น ถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ พี่น้องเราฐานเผื่อ สำหรับคริสตจักรของเราเนาะขอให้มีผู้คนมากหลายมารู้จักกับพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอให้มีผู้เชื่อใหม่ผู้สนใจที่จะมาร่วมผูกพันตัวในคริสตจักรมาร่วมอธิษฐานมาร่วมนมัสการมาร่วมรับใช้ในคริสตจักรความหวังภูสิงห์นี้ยังมีคนเชื่อน้อยอยู่ขอพระเจ้าทรงรวบรวมชีวิตจิตวิญญาณผู้คนมากหลายที่ยังไม่ได้รับพระคุณความรักความรอดของพระเจ้าขอพระเจ้าให้เขาเข้ามาใกล้พระองค์มารับพระคุณของพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดดวงตาดวงใจของเขาให้สว่างขึ้นอธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อผู้นำของเราเนาะพี่น้อง ขอให้ผู้นำที่จะ มีกำลังกายกำลังใจในการ รับใช้พระเจ้า สาธุการแด่องค์พระเจ้าสูงสุดอธิษฐานเผื่อ อาจารย์สัญชายอาจารย์หมูหยองพระองค์พระเจ้าข้าที่ได้ร่วมแรงร่วมพลังร่วมการรับใช้ให้พระราชกิจของพระเจ้าเกิดดอกออกผลทวีคูณพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรทั้งด้านจิตวิญญาณทั้งด้านสุขภาพร่างกายตลอดจนธุรกิจการงานการเงินพระองค์พระเจ้าข้าขอให้ชีวิตราบเรียบลงตัว ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาในการบริหารคริสตจักรก็ดีในการดูแลลูกแกะก็ดีพระองค์พระเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพระพรฮาเลลูยาให้ปกครองคริสตจักรของพระองค์ให้เจริญมั่นคงต่อไปพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา พี่น้องให้เราอธิษฐานเพื่อเราทุกคนเนาะพี่น้องที่เราจะร่วมแรงร่วมใจร่วมพลังที่จะ ร่วมกันจัดงานฉลองคริสต์มาสขอให้ทุกคนที่จะเตรียมพร้อมจัดหาซื้อของขวัญอะไรต่างๆแล้วนั้น ขอให้ทุกคนที่จะเป็นเอกภาพเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเจ้าขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมที่จะมาร่วมงานเฉลิมฉลองวันแห่งความสุขความเปรมปรีที่มาจากพระองค์ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะได้รับพระคุณรับความรักรับพระพรเต็มล้นที่มาจากพระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานในนามพระเยซูอาเมน พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อสำหรับโปรแกรมต่างๆวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรผู้ทำบทบาทหน้าที่ของตนขอให้มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าข้าแต่พระบิดาในนามพระเยซูเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์ประธานอยู่ท่ามกลางเราทุกคนขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะทำหน้าที่ของตนออกมาจากส่วนลึกของจิตใจจิตวิญญาณเป็นถวายเป็นการถวายบูชาแด่พระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักว่าเอาของประทานทั้งหมดมารับใช้พระเจ้าพระองค์พระเจ้าข้าอธิษฐานขอบพระคุณในนามพระเยซู อาเมน ขอมอบหน้าที่นี้ให้ ผู้คนต่อไป ฮาเลลูยา